อ้าวน้องเดีย วันนี้เอากี่ถุงจ๊ะ
ผมเอาสิบถุงครับแม่ค้า
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ครับ เออแม่ค้าครับผมขอกินถุงหนึ่งก่อนนะ
ได้จ้ะกินเลย
เขาไม่ได้กินกันแบบนั้น เขากินกันแบบนี้ หืมจ้ะ นี่น่าจะแม่จ๋า
ขอบคุณนะจ๊ะ ได้แล้วจ้ายี่สิบบาทจ้ะ
สักครู่นะครับ นี่ครับแม่ค้าคนสวย
ขอบคุณนะจ๊ะ
ครับ
สมพงษ์ จอดก่อน
จอดทำไมล่ะลูก
นั่นไงคะแม่เยลลี่ค่ะ หนูว่าจะลงไปทักทายเยลลี่เขาซะหน่อย
ขอบคุณจ้า เอาส้มตำกี่ถุงดีจ๊ะ
เยลลี่
อ้าวเนย
ไม่ขายชาไข่มุกก็เหรอจ๊ะ
ไม่ได้ขายแล้วแหละต้นทุนมันสูงอ่ะฉันก็เลยหันมาขายส้มตำแทน
เอาเหรอ
แล้วตอนนี้แกยังขายข้าวแกงหน้าห้างอยู่ไหมฉันไม่ได้ไปอุดหนุนนานเลยอ่ะขอโทษทีนะ
เนียลลี่ พูดเบาๆหน่อยสิ
นี่เธอลูกสาวฉันอะเขาเลิกเป็นแม่ค้าตั้งนานแล้วอยาก
ค่ะ แล้วตอนนี้แกทำงานอะไรอยู่อะ
ถ้าอยากรู้นะเดี๋ยวฉันจะบอกให้เอาบุญ ลูกสาวฉันน่ะเขาได้สามีรวยวันๆน่ะไม่ต้องทำงานทำการอะไรหรอกแค่แต่งตัวสวยๆอยู่บ้านหรูๆก็พอแล้วอยาก
โห โชคดีจังเลยนะ ฉันละอิจฉาแกจริงๆเลย นี่ฉันไม่รู้เลยนะว่าชาติเนี้ยฉันจะหาแฟนรวยแบบแกได้ไหม
โอ๊ยหน้าตาบ้านๆอย่างเธออ่ะฉันว่าหายากหน่อยนะของแบบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาจ้ะ
แม่คะ อย่าไปว่าเยลลี่เขาแบบนั้นเลยค่ะชีวิตของเยลลี่เนี่ยเขาน่าสงสารเอานะคะแม่ <laughs> นี่สมัยเรียนนะคะเยลลี่อ่ะเขาสอบไปที่หนึ่งตลอดเลยอะแต่ไม่รู้ทำไม ตอนนี้ถึงได้มาขายส้มตำหัวสองบาทแบบนี้ <laughs> ชีวิตฉันน่ารันทดจริงๆเลยอะ ขายส้มตำหัวสองบาทเมื่อไหร่จะรวยทันเพื่อนจ๊ะเยลลี่
เออ แกมาซื้อส้มตำใช่ไหม แล้วจะเอากี่ถุงอะ
อืมขอโทษนะที่ฉันพูดแทงใจดำแกไปอ่ะงั้นฉันเอาห้าถุงละกัน
ได้ รอแป๊บนะเดี๋ยวฉันใส่ถุงให้
อ๋อไม่ดีกว่า ฉันเปลี่ยนใจแล้วล่ะถือว่าฉันเห็นความเป็นเพื่อนของเรานะ งั้น ฉันเหมาหมดนี่เลยละกัน
ได้ รอแป๊บนะ
เนยลูกแม่ว่าลูกอย่าไปสนใจแม่ค้าข้างทางแบบนี้เลยแม่ไม่ชอบแล้วส้มตำเนี่ยแม่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำสะอาดหรือเปล่านะถ้าเกิดเรากินแล้วท้องเสียขึ้นมาจะทำยังไงล่ะลูก
คงไม่ท้องเสียหรอกค่ะแม่ เอาเร็วๆสิชักช้าอยู่ได้ ไปกันเถอะค่ะคุณแม่
เนย ยังไม่จ่ายค่าส้มตำฉันเลยนะ
ก็อีกแค่ส้มตำหัวสองบาทเดี๋ยวฉันค่อยกลับมาจ่ายละกัน
เนย เนย อะไรของเขาเนี่ย คิดจะมาก็มาคิดจะไปก็ไป
เนยลูก ลูกจะไม่จ่ายเงินให้เยลลี่จริงๆเหรอลูก
ไม่ต้องจ่ายหรอกค่ะแม่ส้มตำถุงละแค่สองบาทเองเดี๋ยวมันก็ลืมไปเองแหละ ไม่ต้องเสียเงินสักบาท แถมยังได้กินฟรีต่างหากอะ
ลูกสาวแม่เนี่ยฉลาดที่สุดเลยลูก
ค่ะแม่
กลับกันดีกว่าโหลูกบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารมากๆแบบเนี้ยเราสองคนแม่ลูกก็สบายทั้งชาติเลยสิ
แม่อย่าพูดเสียงดังสิคะคนอื่นได้ยินเข้าอ่ะมันจะดูไม่ดีนะคะแม่
จ้า
อีกหน่อยนะคะแม่ถ้าหนูได้แต่งงานกับเพชรเมื่อไหร่ บ้านหลังนี้สมบัติของตระกูลเขาก็จะตกเป็นของหนูแค่คนเดียวไงคะแม่
มันต้องแบบนี้สิลูกสาวของแม่งั้นลูกอ่ะก็รีบตกลงหาวันแต่งงานพรุ่งนี้มะรืนนี้แต่งเร็วๆเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะลูก
หนูก็พยายามอยู่ค่ะแม่แต่ว่าเฮดเขา
มากันแล้วเหรอครับ
เฮดคะมาแล้วค่ะดูสิคะฉันน่ะซื้อส้มตำที่คุณชอบมาฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ งั้นเชิญนั่งกันก่อนครับ
จ้ะ
เฮดคะแล้วเรื่องแต่งงานของเราสองคนล่ะคะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอกครับ ที่ผมนัดคุณมาวันนี้ก็เพราะเรื่องนี้แหละ
จริงเหรอคะ
ส่วนเรื่องสินสอดอ่ะน้าเรียกไม่แพงหรอกจ้ะน้าเนี่ยแล้วแต่ฝั่งตาเฮดเลยให้เท่าไหร่อ่ะก็ได้หมดเลยจ้ะขอแค่ให้ลูกสาวน้าแต่งงานกับคนที่เขารักอ่ะน้าก็ดีใจมากแล้วจ้ะ
ครับคุณน้า คุณน้ากับน้องเนยช่วยรอพี่สาวผมสักครู่นะครับ เราจะได้คุยเรื่องนี้กันทีเดียว
ได้สิจ๊ะน้ารอได้ นี่เรารอตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะลูกทำไมยังไม่มาสักทีล่ะ นี่ ฟังแม่อยู่หรือเปล่า
โอ้ยแม่ฉันฟังอยู่จะรู้ไหมเล่า
แกต้องทำอะไรสักอย่างสิ
นู่นไงแม่มาแล้ว
ขอโทษทีนะครับที่ปล่อยให้รอนาน นี่พี่เยลลี่ พี่สาวของผมเองครับ
พี่สาว
ครับ
หนูเยลลี่ นี่น้าไม่เห็นรู้มาก่อนเลยนะว่าเราสองคนเป็นพี่น้องกันนะจ๊ะ
พี่เยลลี่รู้จักกับคุณน้ากับน้องเนยด้วยเหรอครับ
รู้จัก รู้จักดีเลยล่ะ
อ่ะอ่ะ เรามาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วเนาะงั้นเรามาคุยเรื่องแต่งงานกันเลยดีกว่าเนาะเออน้าเรียกค่าสินสอดแค่สิบล้านก็พอจ้ะ
สิบล้าน มันไม่มากเกินไปหรอคะคุณน้า
อุ้ยนาว่าพอดีแล้วจ้ะไม่มากไปหรอกเพราะกว่าน้าจะเลี้ยงลูกสาวน้าโตมาได้เนี่ยก็หมดเงินไปไม่ใช่น้อยเลยนะมันก็ต้องสมน้ำสมเนื้อหน่อยจริงไหมจ๊ะตาเฮด
เอ๊ แบบนี้เขาเรียกว่า ขายลูกสาวกินหรือเปล่าคะเนี่ย
นี่เยลลี่พูดแบบนี้มันไม่แรงไปหน่อยเหรอ
อุ๊ยเหรอ เมื่อกี้ฉันพูดแรงไปเหรอ แล้วทีเธอกับแม่ของเธอ พูดจาดูถูกฉันล่ะ มันไม่แรงไปเหรอ ตอบมาสิ
นี่แกจะทำอะไรลูกสาวฉันฮะ
ฉันว่าคุณน้ากับเนยลองถามตัวเองดีกว่านะคะ ว่าทำอะไรกับฉันไว้บ้าง
อุ๊ย ตายแล้ว ทำไมนะทำไมเราสองคนแม่ลูกเนี่ยถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ก็ไม่รู้มันไม่ยุติธรรมเลยอะ
นั่นสิคะแม่ แม่
คุณน้าครับผมว่า
ตาเฮด ดูพี่สาวพูดกับน้าสิแบบนี้น้าไม่ยอมนะน้าไม่ยอมจริงๆด้วยตาเฮด
เลิกแสดงว่าเป็นคนดีได้แล้วครับ มันน่าสมเพช เป็นไรไหมพี่
ไม่เป็นไร แค่เนี้ย เราก็ได้เห็นท่าแท้สองแม่ลูกนั่นหมดละ
ไม่จริงใช่ไหมแม่
เชิญพวกคุณสองคนออกไปจากบ้านผมได้แล้ว เชิญ
เออ ออกก็ออก ผู้ชายรวยๆไม่ได้มีแค่แกหรอกนะจะบอกให้ ไปกันเถอะลูกไปหาผู้ชายที่ดีแล้วก็รวยกว่านี้
เดี๋ยวก่อน
มีอะไร อ๋อ นี่คุณอยากจะง้อลูกสาวฉันใช่ไหม ก็ได้ฉันจะให้โอกาสแกเป็นครั้งสุดท้าย
เปล่าหรอกครับ พวกคุณยังไม่ได้จ่ายค่าส้มตำ ส้มตำถุงละสองบาท สิบห้าถุงก็สามสิบบาทครับ
นี่ คุณดูถูกฉันเหรอ
ผมไม่ได้ดูถูก แต่กินแล้วมันก็ต้องจ่ายสิครับ จะมาขอกินฟรีๆไม่ได้หรอกนะครับ
อ่ะเอาไป
ขอบคุณนะครับ ไว้โอกาสหน้ามาอุดหนุนพี่สาวผมอีกนะครับ
เหรอ
นี่ป้า ราคากระเป๋าใบที่ป้าถืออยู่ ป้าไม่มีปัญญาซื้อหรอก กระเป๋าใบนั้นราคาแปดหมื่น
อ๋อ เออแล้วไม่ทราบว่าช่วยแนะนำกระเป๋าให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ใบนี้ละกันค่ะ ราคาอยู่ที่หกหมื่นห้า
โหใบเล็กขนาดนี้ทำไมแพงจังอะ ใส่อะไรแทบไม่ได้เลยด้วยซ้ำอะ
ก็ไว้ใส่เศษเหรียญของป้าไง
เอ้า เดี๋ยวสิน้อง น้องจ๊ะ
มาค่ะเดี๋ยวหนูแนะนำให้นะคะ หนูต้องขอโทษแทนพนักงานคนนั้นด้วยนะคะ
จ้ะได้สิจ๊ะ
ตะกี้หนูเห็นคุณน้าดูกระเป๋าใบนี้อยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูแนะนำให้นะคะ
ขอบใจจ้ะ
เดี๋ยวหนูเอาใบอื่นให้ดูนะคะ เดี๋ยวหนูช่วยถือค่ะ
อ๋อขอบใจจ้ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณหนูมากนะจ๊ะสำหรับวันนี้อ่ะที่มาแนะนำกระเป๋าให้นาตั้งนานสองนานแต่นาไม่ได้ซื้อเลยสักใบอ่ะเกรงใจจังเลย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ไว้คราวหน้าถ้าคุณน้าสนใจกระเป๋าใบไหน แวะมาดูได้ตลอดเลยนะคะ
จ้ะขอบใจมากนะจ๊ะเดี๋ยวนาขอตัวกลับก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
นี่เนย
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
นี่คุณไม่รู้กฎของที่นี่เหรอ ว่าถ้าพนักงานแนะนำสินค้าให้ลูกค้าหรือหยิบสินค้าให้ลูกค้าได้ลองถือ แล้วลูกค้าไม่ซื้อเลยสักชิ้น พนักงานที่แนะนำต้องโดนปรับเงิน
แต่ว่าฉันตั้งใจแนะนำสินค้าให้ลูกค้า แล้วทำไมฉันต้องโดนหักเงินด้วยล่ะคะ
ทำผิดก็ต้องถูกหักเงิน มันก็ถูกต้องแล้วนี่ แล้วเดือนนี้คุณทำผิดกฎไปแล้วกี่ครั้ง ผมจดไว้หมดละ เงินเดือนเดือนนี้ของคุณจะเหลือเท่าไหร่ ก็ไม่รู้สินะ
ฉันมันทำงานทุกวัน ฉันมั่นใจเลยค่ะ ว่าฉันไม่ได้ทำผิดกฎเลยสักข้อ แล้วคุณอาร์ตจะหักฉันค่าอะไรบ้างเหรอคะ คุณอาร์ตต้องชี้แจงให้ฉันด้วยนะคะ
ได้ สบายมากผมจะแจงทีละข้อทีละข้อให้คุณได้ฟังเลยแล้วกันตามผมมา ของคุณผมคิดเป็นรายชั่วโมงชั่วโมงละเจ็ดสิบหกบาท คูณแปดชั่วโมง เท่ากับหกร้อยแปดบาทหกร้อยแปดบาทคูณสามสิบเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ บาทเอางี้ คิดเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถ้วนไปเลยแล้วกัน
แล้วค่าส่วนต่างอีก สามพันสองร้อยสี่สิบ บาทล่ะคะ
เศษพวกนั้นน่ะ คุณจะคิดทำไมให้มันยุ่งยากปรับเป็นตัวเลขกลมๆไปเลยง่ายดี เดือนนี้คุณไม่ได้สแกนนิ้วเข้างานสี่ครั้งหักครั้งละพัน มาสายอีกหนึ่งครั้งหักอีกหนึ่งพัน
เดี๋ยวนะคะ ที่ฉันไม่ได้สแกน ก็เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเครื่องสแกนมันเสีย มันไม่ใช่ความผิดฉันเลยนะคะ แล้วที่ฉันเข้างานสาย ก็เพราะว่าฉันต้องเอาสินค้าไปส่งให้ลูกค้า ฉันแจ้งคุณอาร์ตไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ
ผมไม่สนข้ออ้างของคุณหรอกนะ ผมสนแค่หลักฐานที่ผมจดด้วยมือของผมเองเท่านั้น สี่พัน ห้าพัน ทั้งหมดก็เหลือ หนึ่งหมื่น บาท โอ้โห เงินเดือนเดือนนี้ของคุณเหลือไม่ถึงครึ่งเลยนะ อ๋อ แล้วก็ยังมียอดขายของเดือนนี้ที่คุณยังปิดไม่ได้อีกจะให้ผมทำยังไงกับคุณดี
แต่คุณอาร์ตคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วง low season คุณอาร์ตจะให้ฉันขายกระเป๋า เดือนหนึ่งสองร้อยใบ ฉันจะไปขายให้ใครล่ะคะ
ขายไม่ได้ ไม่มีความสามารถ ก็โทษนั่นโทษนี่หักอีก สองพัน ค่าทำยอดไม่ได้ เหลือ แปดพัน บาท อ้อและยังมีสินค้าที่ถูกตีกลับจากลูกค้าของคุณอีกนี่ใช่ไหม
แต่ที่สินค้ามันตีกลับ ก็เพราะสินค้ามันมีตำหนิ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะคะทำไมต้องหักเงินฉัน
ก็เพราะว่าคุณ เป็นคนบริการลูกค้าคนนั้นไงหัก สามพัน เหลือ ห้าพัน บาท
ห้าพันค่าห้องฉันก็สี่พันห้าแล้วค่ะ คุณอาร์ตกะจะไม่ให้ฉันเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวกินเลยเหรอคะ
คุณจะกินจะอยู่ยังไง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมไม่ทราบทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ออกไป งานที่คุณทำไม่ได้มีคนอีกตั้งเยอะแยะที่เขาทำได้และอยากทำ
แบบนี้มันเอาเปรียบกันชัดๆอ่ะ
เอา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  เถียง หักไปอีกพันหนึ่ง แล้วคุณก็เก็บข้าวของของคุณให้เรียบร้อย ผมไล่คุณออก
ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะคะ ไม่ ฉันไม่ไป ไปชนะ
เพิ่งรู้นะครับเนี่ย ว่าร้านผม มีกฎหักเงินเดือนพนักงานบริษัทแบบนี้ด้วย มันเริ่มมีกฎแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะอ้อ ผมลืมแนะนำไปเลยนี่พี่สาวผมเอง พี่ส้ม
ยังจำฉันได้ใช่ไหมหวังว่าคงยังไม่ลืมหรอกนะ ฉันว่าคนที่ควรจะโดนไล่ออกควรจะเป็น แต่ฉันว่าเธอสองคนคงรู้ตัวอยู่แล้วมั้ง